เทศกาลดนตรีนะคะ คุณผู้ชมที่อบอวลไปด้วยความรักอีกครั้งหนึ่งใน Season of Love Song ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่
อ๋อ
หก นะคะ ก็เตรียมพบกับคู่จิ้นเอมกับน้ำนะคะ ซึ่งเป็นนักร้องน้องใหม่บนเวทีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกของทั้งคู่ค่ะ
ปล่อยฉันไว้คนเดียวที่ตรงนี้ ก็คงไม่เป็นอะไร เธอได้ไปตามต้องการ จน
ก็ถือเป็นคู่ขวัญอีกหนึ่งคู่ของบ้าน เอ เอฟ อย่างเอมสาธิดาและน้ำกันกุลนัทนะคะ ก็ขึ้นมาร้องเพลงคู่ค่ะ เตรียมพบกับมีความพร้อมนะคะในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งบนเวทีคอนเสิร์ต Season of Love Song ครั้งที่ หก ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของทั้งคู่กับการมาได้มีโอกาสมาร่วมในเทศกาลดนตรีครั้งยิ่งใหญ่หลังจากออกจากบ้าน เอ เอฟ
หุ่นดีจัง
โดยทั้งคู่ยอมรับว่ากดดันเนื่องจากต้องขึ้นเวทีเดียวกันกับนักร้องมืออาชีพอีกหลากหลายคนค่ะ แต่เมื่อได้รับการเลือกก็จะตั้งใจทำให้ดีที่สุดไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
มาดูทางด้านผู้จัดคอนเสิร์ตกันบ้างนะคะ ด้านผู้จัดคอนเสิร์ต Season of Love Song ค่ะ บอกว่าคอนเสิร์ตเพลงรักเนี่ยถือว่าได้รับการตอบรับที่ดีเสมอมานะคะ ไม่หวั่นค่ะว่านักร้องที่มาร่วมงานนั้น จะมีประสบการณ์มากหรือว่าน้อยเพียงใด เพราะมองว่านักร้องทุกคนเนี่ยก็มีศักยภาพในตัวเองเต็มร้อยค่ะ
ว่าตื่นเต้นนะคะเพราะว่าเป็น
ค่ะ
festival แรกคือคำว่า festival นี่คือใหญ่มากเลยนะเวลาเราไปเที่ยวนี่แบบเออใช่แบบสุดลูกหูลูกตาอะไรอย่างเงี้ยแล้วมีอยู่วันหนึ่งเราต้องไปยืนณจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใหญ่มากคนดูต้องเป็นหมื่นอ่ะ ใช่แล้ว
คือความรู้สึกแรกจริงๆแล้วมันกังวลมากเลยว่าเราจะทำออกมาได้ดีแค่ไหนเราเหมาะหรอที่จะไปยืนอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราได้มาละงานเนี่ยได้มาแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราต้องทำให้เต็มที่
ค่ะ เต็มที่แล้วพอเราเห็นชื่อศิลปินนะคะ ในงานก็รู้สึกว่าอุ้ยตื่นเต้นมากๆ เราจะมีโอกาสได้ยืนบนเวทีเดียวกับพี่ๆเขาค่ะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเป็นไอดอลเราทั้งนั้นเลย
ดีใจมากๆค่ะ ตอบตรงๆว่ากดดัน กดดันเลยเพราะว่า
<laughs> อย่างรุนแรง
มันเราเป็นน้องใหม่ แล้วก็เพิ่งออก่มาหนึ่งปี
ใช
เรายังประสบการณ์เรายังน้อยมากอะค่ะ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ในเมื่อเราได้รับโอกาสที่หลาย ๆ คนอยากจะขึ้นไปยืนบนเวที Season of Love Song เราก็ขอตามทำให้เต็มที่ค่ะ
จริงๆแล้วเพลงสมัยนี้ก็เป็นเพลงที่เขียนจากความรักกันทั้งนั้นแหละเนาะก็คือเอ่อการที่มาฟังดนตรีเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นเพลงรักโรแมนติกอย่างเดียวเออ
ใช่ อาจจะไม่ใช่เพลงรักทั้งหมด แต่ว่ามันจะเห็นมุมมองของความรักในในหลาย ๆ รูปแบบค่ะ
ใช่ค่ะ เหมือนเราตอบโจทย์ของทุกคนที่มาฟังในวันนั้น
ไม่ว่าจะมาเป็นคู่คู่รัก
ด้วย
คู่คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวอะไรเงี้ยก็มาฟังกันได้แล้วใครที่มาคนเดียวก็ได้มาได้
ใช่
มีพวกเราเป็นเพื่อนแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ดีแบบนี้นะฮะ สวยและที่สำคัญ
เสมอมา ในมือของฉันนั้นมีดอกไม้
Season of Love Song ครั้งที่ หก รักเราไม่เก่า
อ่าคอนเสิร์ตครั้งนี้ค่ะยังเป็นการรวมตัวของนักร้อง สิบห้า วงด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาร์มแชร์ นิวจิ๋ว สครับ ยี่สิบห้า Hours และอื่นๆอีกมากมายค่ะ มาร่วมกันขับกล่อมบทเพลงรักในคอนเซ็ปต์รักเราไม่เก่าเลย นี่ให้พวกเราได้ฟังกันยาวๆกว่า สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
ค่ะ
โดยคอนเสิร์ตจะเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไปที่เวเนโตตลาดน้ำสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี ใครสนใจพุ่งตัวไปที่นี่เลยค่ะ จองบัตรกันที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะคะ อ่ะฟังเสียงพี่ๆอาร์มแชร์สักนิดนึง
ก็เป็นวงโปรดเหมือนกันนะ
อ่า
เธอเก็บไว้จึงบอกคุณไปแล้วได้ยินไหมหากคุณไม่ต้องรับก็ช่วยเก็บไปความลับ
โอ้โห ในสตูดิโอของเราตอนนี้ก็เปิดเพลงบิวพวกเรากันแบบสุดฤทธิ์เลยนะคะอยากไปละสี่งานนี้นะคะ
ค่ะ